สวัสดีค่ะ เขยศรีสะเกษสะใภ้อเมริกาจ้า มื้อนี้เรามาเฮ็ดเมนูหน่อไม้ชุบแป้งทอดจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า อันดับแรกก็หั่นก่อนเนาะจ้า หั่นแล้วก็ไปต้มเนาะจ้า ต้มให้สุกจ้า ประมาณ 5 นาทีก็ได้แล้วจ้า ก็สุกแล้วเนาะ นี่หน่อไม้ที่เราต้มสุกแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้า นี่มีเครื่องปรุงจ้า เป็นแป้งทอดกรอบสำเร็จรูปใส่พริกไทยดำแล้วจ้า แล้วก็รสดี แล้วก็น้ำเย็นเนาะจ้า ก็ใส่แป้งลงไปจ้า ใส่แป้งลงไปเนาะ แล้วก็ใส่รสดี แล้วก็น้ำเย็นลงไปเลยจ้า ผสมกันจ้า แล้วก็คนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะจ้าเนาะ ใส่หน่อไม้ต้มสุกลงไปชุบเลยจ้า ตั้งน้ำมันให้ร้อนจ้า แล้วก็ใส่หน่อไม้ชุบแป้งทอดลงไปเลยจ้า มันเหลืองแล้วก็กลับด้านเนาะจ้า สุกแล้วก็เอาขึ้นใส่กระดาษซับมันเนาะจ้า
แล้วละจ้า หน่อไม้ชุบแป้งทอดนะจ้า แซ่บแซ่บจ้า กินกับน้ำพริก น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ก็ได้จ้า ซีฟู้ดก็ได้เนาะ ได้หมดจ้า